วันนี้เราก็ส่งกันละลัวละลัวนะคะ กับเจ้ารอก WEEBASS KUZA Redhart นะคะ หรือว่าเจ้าหัวแดงนั่นเองนะคะโคตรหล่อบอกต่อเดี๋ยวนี้นะคะ ตัวนี้ที่จับมารีวิวก็จะเป็นเบอร์ หกพัน นะคะ เรามีทั้งหมด ห้า เบอร์นะคะ สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน แล้วก็ หกพัน นะคะ ตัวนี้ขอรีวิวเบอร์ หกพัน ละกัน เพราะว่าก็เป็นเบอร์หนึ่งที่จริงๆมันขายดีทุกเบอร์นะคะ มาพร้อมน็อปแต่งอย่างเท่ในราคาเพียง
เก้าร้อยเก้าสิบบาท
เฮ้ย จริงดิ ได้น็อปด้วยไหมคะพี่
ราคา
หรือว่าได้แต่รอก
อะตอนแรกก็ว่าจะขายแต่น็อปเก้าร้อยเก้าสิบบาท
จะถอดน็อป
แล้วก็รอกไม่ให้
เน่ลูกปืนสแตนเลสแปดตลับนะคะกิ๊กเสียงลั่นไหมนี่ อันนี้เราก็โห
ก็ระดับหนึ่ง
ใช้ได้เลยนะ ระดับหนึ่งใช้ได้เลย และอีกโจทย์หนึ่งที่ลูกค้าถามมาว่านอกจากเสียงมันได้แล้วไหมพี่ แล้วเบรกมันได้ไหมครับพี่ เดี๋ยวลองปิดให้ดูนะคะ อันนี้เบอร์หกพันนะ เบรกมันน่าจะอยู่ประมาณสิบสองถึงสิบห้ากิโลใช่ค่ะ
ห้ากิโลโดยประมาณ
คือลูกค้าหลายคนถามมาว่าโอ้พี่ผมจะไปตกปลาบึกไซส์เก้าสิบโล มันก็
มันก็ไม่สมควรจะซื้อรอกราคาประมาณนี้ครับ
มันก็ไม่สมควรนะเออจะเอาไปเข้าบึงสำราญ มันก็ต้องให้เกียรติบ่อเขานิดนึงนะคะพี่ บ่อเขาปลาไซส์ห้าสิบหกสิบ
อ่า
แต่ถ้าถามหนูว่าตกในระดับพวกสวายปลาบึกไซส์สิบถึงสามสิบกิโลเล่นได้นะคะแต่จะเอาไปเริ่มต้นไซส์ห้าสิบหกสิบ
อ่า
ให้เขาอีกนิดนึงนะคะ
ก็ ซื้อแพงกว่านี้สักหน่อยแล้วกันนะครับ
อ่าแต่เจ้าตัวเนี้ยหนูว่าตอบโจทย์ลูกค้าที่แบบ เอ้ย เอาไปตกสวายปลาบึกบ่อทั่วไปนะคะ บ่อยืนพื้นหมายธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยเหลือๆใช
อืม อ่าหรือว่าเข้าเขื่อนอย่างเงี้ยซื้อทีหนึ่งสิบชุดอย่างเงี้ยมันก็
่
save งบประมาณ เพราะว่าปลาเขื่อนบางทีมันก็ไซส์สิบกว่าโลอย่างเงี้ยไอตัวนี้มันเอาอยู่อยู่แล้วสบายๆครับ
อยู่สบายๆ แล้วก็สำคัญคือน็อปแต่ง นี่ จับง่ายหมุนลื่นนะคะ เนี่ย มันหมุนนะ ไม่ใช่แบบเป็นน็อปตายนะคะ เวลาเราจับเนี่ย จับฟ้ายังไงเราก็หมุนได้เลย
อ่า
ไม่ไม่แบบว่าเขาเรียกอะไร
ไม่ฝืด
ไม่ฝืดมือนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่หนูบอกเลยว่า คุ้มดีในราคาเท่านี้นะคะอ๋อรอกสปินนิ่งสลับซ้ายขวาได้นะคะ
อ่าฮะ
อ่าไหนๆก็ไหนๆแล้วสลับให้ดูนะ
อ่าสลับโชว์ซะหน่อย
ไม่ไม่นี่นะโอเค บางคนเขาแบบมือใหม่ไงสลับอย่างนี้นะคะ เวลาเรานี่เราก็หมุนด้านนี้นะคะ เนี่ยขามันจะคลาย ได้ไปเป็นรอกหมุนซ้ายไม่ต้องตกใจนะคะ ไม่ต้องตกใจนะ
ไม่ต้องส่งมาเปลี่ยนนะครับ
ถอดได้นะคะแน่เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ถอดออก
สลับข้างกันได้เลย
นี่สลับข้างได้เลย พอเราจิ้มเข้าไปตรงๆ แล้วก็เข้าเดือยนะคะ สปูลเป็นโลหะนะคะ ลูกค้าหลายคนถามสปูลพลาสติกหรือเปล่าโอ้ยสปูลพลาสติกเสียงไม่ใช่อย่างนี้นะคะ สปูลโลหะนะคะแน่หล่อๆนะคะ ก็ถามหนูว่ามันก็เป็นรอกอเนกประสงค์ที่จะงานน้ำจืดงานน้ำเค็มได้อยู่นะคะ แต่ว่าถ้างานน้ำเค็มก็ควรล้างก่อนเก็บนะคะ เพราะว่าราคามันไม่ใช่ตัวสี่ห้าพันนะคะ ถึงจะใช้ตัวละสี่ห้าพันก็ต้องล้างนะคะ
ก็ควรจะต้องล้างนะครับ
ก็ต้องควรจะต้องล้างก่อน คือล้างน้ำเปล่าแล้วก็เก็บแหม หล่อๆนะคะ เจ้าเบอร์นี้นะคะ คือเบอร์ หกพัน นะคะ จัดโปรอยู่นะคะ เหลือ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เดี๋ยวเราจะติดลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างนะคะ กดเข้าไปดูได้จะได้ดูไล่เบอร์นะคะ อันนี้หนูมา test ตัวใหญ่สุดให้ ส่วนเบอร์ สองพัน เนี่ย เบรกเขาจะอยู่ประมาณ เจ็ดแปด กิโลนะ ก็ปลากระพงไซส์สิบอย่างเงี้ย ไซส์เจ็ดไซส์สิบอะเล่นได้นะคะ เนี่ย นี่บีบเลยเนี่ย ไม่ออกนะคะ เหลือๆนะคะ ราคาก็เบอร์ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท สี่พัน ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ อี เอ็ม เอส ครั้งละ ห้าสิบ บาทนะคะ ไม่ว่าคุณจะสั่งกี่ตัวนะคะ โอนเงินก่อนส่งเท่านั้นนะคะ สีเดียวกันหมดนะคะ นะ สั่งด่วนๆนะจ๊ะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ กับความคุ้มค่าที่นี่ หทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้า จ้า สวัสดีค่ะ